ทริปขี่เที่ยวปลายปี 2025 ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ฝนก็น่าจะ หมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนสาย 304 มุ่งหน้าไปโคราชนะครับ ตอนนี้อยู่แถวตำบลเขาหินซ้อนนะครับ ด้านหน้าของผมเนี่ย จะเป็นนี่ เป็นถนนสาย 359 ที่จะแยก ขวาวิ่งออกไปสระแก้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ไปสระแก้วนะ ผมจะตรงไป เพื่อไปโคราชนะครับ ผ่านเขาปักธงชัยน่าจะเป็นรอบที่2รอบที่แล้วนี่น่าจะประมาณ2ปีที่แล้วอ่ะ ที่ ขี่ทะลุไปโคราชแล้วก็ ไปออกเที่ยว เลาะแม่น้ำโขงทางฝั่งลาวลงมาทางลาวใต้แล้วก็กลับทางอุบลนะครับ แต่รอบนี้บอกเลย ผมจะไปลาวนั่นแหละ แต่ครั้งนี้จะทะลุออกลาวใต้ทางจังหวัดอุบลแทน นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง นัดเพื่อน ที่เขา ทำงานอยู่ทางโซนอีสาน จะติดรถไปลงอุบล แล้วก็จะทะลุผ่านทางช่องเม็กออกปากเซ นะครับ จริงๆแผนการในปีนี้เนี่ยทริปไม่ได้ไปลาวนะครับ ทริปเนี่ยจะออก359ไปเขมรนี่แหละ เพราะว่าหลังจาก กลับมาจากเขมรคราวที่แล้วที่ออกไปสตึงเตรงมา เมื่อปีที่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปในช่องผมก็จะเห็นว่าผมไป ทะลุออกทาง จันทบุรี แล้วก็ขี่เลาะไปเรื่อยๆจนไปออกสตึงเตรงแล้วก็ทะลุลาวทางด้านล่างนะครับ ทางด้านใต้ของลาว แต่ปีก่อนนะผมดันเลี้ยวออก มาทางเมืองเปรียวิเฮีย นะครับ แล้วก็ตัดออกสตึงเตรงแต่จริงๆถ้าผมขี่ทะลุพนมเปญแล้วขึ้นไปทางสตึงเตรงเนี่ย มันจะผ่านจุดหนึ่งที่มันมีสะพาน ไม้ไผ่ข้ามแม่น้ำโขงในเขมรนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ก็ลองไป search หาคำว่า Bamboo Bridge ในกัมพูชา นะครับก็จะเห็นรูป ซึ่งมันเป็นสะพานไม้ไผ่ข้ามตัวแม่น้ำโขงเลยนะแล้วรถปิกอัพมันข้ามได้ ผมก็เลยมีความฝันว่าปีนี้เนี่ยผมจะไป แต่เผอิญ มันมาเกิดเรื่องความไม่สงบใน ชายแดนซะก่อน การเข้าเขมรก็เลย จบไปไปไม่ได้ นะครับจริงๆวางแผนว่าจะอยู่ให้เต็มวีซ่าทั้งหมด14วันนะครับก็ คิดว่า ถ้าเข้าไปได้จะเลาะออกไปทางเมืองกันดารเลาะออกไปทางพนมเปญ นะครับแล้วก็มีเมือง กำปงจาม นะครับอีกหลายเมืองที่ยังไม่ได้เข้าไปแล้วก็คิดว่าน่าจะเลาะกลับมาทางเปียวิเทียแล้วก็ออกทาง โอเสม็ดหรือ ถ้าเวลามีมากพอก็อาจจะออกมาทางด่านจังหวัดสระแก้วเลยก็ได้ แต่ก็ปรากฏว่า เรามีปัญหากันซะก่อน ก็ไม่รู้นะว่า เมื่อไหร่ที่ปัญหาความไม่สงบอันนี้มันจะจบสักที นะครับมันจะได้กลับมาสู่ภาวะปกติเราก็จะได้ข้ามไปเที่ยวได้แต่ก็น่าเสียดายสำหรับหลายๆคน นะครับที่ยังไม่มีโอกาสได้ข้ามไปเที่ยวฝั่ง กัมพูชา นะครับแต่ของผมเนี่ยไปมาแล้วน่าจะ 4-5 รอบ โดยจักรยาน อย่างน้อยก็ไปมาได้หลายเมือง นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีจุดน่าสนใจอีกหลายจุดที่ผมยังไม่ได้ข้ามไปนะ ผมก็หวังว่า สถานการณ์อะไรมันจะกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วแล้วก็ ประชาชนก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิม นะเราจะได้ข้ามไปข้ามมากันได้อย่างสะดวก เป็นที่น่าเสียดายสำหรับผม ที่น่าจะ ต้องเว้นว่างการ ขี่เข้าไปใน กัมพูชา อีกหลายปีอ่ะ เพราะว่าก็ไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไง ในฐานะว่าเป็นเพื่อนมนุษย์อ่ะเขาก็มีความเป็นมนุษย์เหมือนเรานะครับมีรอยยิ้มบางทีมันพูด กันไม่ได้บางทีสื่อสารกันไม่ได้ก็มีแต่รอยยิ้มให้กัน นะครับแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เหมือนกัน นะครับแล้วก็ ผมไปก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆคนหรือหลายๆคนที่เคยเข้ามาทำงานในไทยก็เข้ามาคุยเข้ามาทักทายในเรื่องของชีวิตในประเทศไทย มันก็เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์มันคุยกันนะครับ แต่เรื่องในเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้งทางด้านชายแดนเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นบางที เราดูข่าวหรือเราเสพสื่ออะไรบางอย่างเราก็ต้องแยกแยะ นะครับว่า ควรจะเอาอารมณ์ไปอยู่ตรงไหน วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ ลมแรงเพราะว่า มันเพิ่งเริ่มต้นฤดูหนาวนะครับ เริ่มอากาศเย็นๆฉะนั้น ขี่มานี่ก็ลมแรงแล้วก็สวนลมมาตลอดทาง เกือบเที่ยงแล้วผมจะ ถึงกบินทร์บุรีอีกไม่ไกลแล้วนะครับ ถึงกบินทร์บุรีก็คงไปหาร้าน เครื่องดื่มเย็นๆอาหารน้ำอัดลมหรือ พวก ชานมอะไรพวกนี้กินซะหน่อยเพราะว่า หิว เอาละอีกไม่ไกลแล้ว ใจจริงๆอ่ะก็อยากจะเดินทางให้ ได้มากกว่า2ประเทศนี้นะ แต่เพราะว่า ตรงนี้มันใกล้ อย่างชายแดนเขมรเนี่ย ผมว่าใช้เวลาประมาณสัก2วันผมก็ขี่จากบ้านผมก็ถึงชายแดนแล้ว นะครับแต่ถ้านางลาวเนี่ย ก็น่าจะมี6วัน ที่จะออกทางด้านอุบลนะครับน่าจะถึงอยู่ แต่ส่วนที่อื่นนะมันไกลไปหมดเลย นะครับฉะนั้นโอกาสที่ผมจะขี่ออกไปในต่างแดนอ่ะ มันก็มีได้แค่2ประเทศนี้แหละครับที่ได้ไปกันบ่อยๆเคยมีโปรเจกต์จะไป พม่าจะออกทางแม่สอดเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วอ่ะ ก็ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องวุ่นวายในพม่า ซึ่งตอนนี้เรื่องวุ่นวายในพม่า ก็ยังไม่ได้จบอะไรนะ ก็ยังดูน่ากลัวอยู่ก็เลยต้องทำใจ แล้วยิ่งตอนนี้ สถานการณ์ กับเพื่อนบ้านอย่าง เขมรเนี่ย ก็มีปัญหากัน สุดท้ายเหลือทางเลือก ทางเดียวที่ผมจะ ได้ออกไป ต่างแดน นะครับก็คือลาวแค่นั้นเอง แต่ก็ยังโชคดีที่ มีเพื่อนที่เขา เดินทางไปทำงาน แถบจังหวัดชายแดนอะไรเงี้ยก็ อาศัยติดรถเข้าไปได้โอ้โหแต่ถ้าขี่ไปอย่างเดียวเนี่ยผมว่า1อาทิตย์เนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันก็กินเวลาเราไปเยอะนะนี่ถ้าไม่มีรถเนี่ยบางที ก็อาจจะขี่อยู่แถวๆนี้แหละผมไม่ไปไหนไกล เอาละอีกไม่กี่โลผมก็น่าจะถึง จุดที่จะไปพักแล้วนะครับจุดที่ไปพักเนี่ยเมื่อสัก2 ปีที่แล้วเคยไปพักแล้ว เป็นจุดพักรถบรรทุก กางเต็นท์ได้ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเซเว่นแล้วก็ตลาดนัด วันนี้ถึงเร็วเกินคาดนะ ตอนที่วางแผนออกมาขี่เนี่ย ผมวางแผนล่วงหน้านี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ผมคิดว่ายังไง ฝนก็น่าจะหมดแล้วนะเพราะมันเป็นต้นเดือนพฤศจิกา โอ้แต่พอปรากฏว่า พยากรณ์อากาศบอกว่า วันที่ผมออกเดินทาง จะมีฝนตกติดต่อกันอยู่ประมาณ5 วัน ตอนนี้ผมขี่มาจนถึง บ่าย 2:30แล้ววันนี้ผมรอดฝนแล้ว เหลืออีกแค่โล2 โล ถ้าถึงจุดกลางเต็นท์ได้ก็ปลอดภัย จะทันไหมหนอ เหลือประมาณ2 โลนะครับแต่ฝนนี่ฟ้าครึ้มเลย แต่เราไม่รู้ว่าในกล้องนี่มันจะ เป็นยังไงแต่ฝนน่ะเริ่มลงเม็ดปล่อยๆแล้วอ่ะ ฟ้าครึ้มเลยฝน ตกปล่อยๆลงมาเรื่อยๆเลยอ่ะ เร่งสปีดหน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยว ฝนตก พอมันลงเม็ดปล่อยๆแล้วอ่ะ ป้ายบนหัวผมเขาบอกเหลืออีก500 เมตร เสร็จแล้ว วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเดินทางนะครับ ผมก็มาพักตรงจุดพักรถปราจีนบุรีที่อยู่ตรงอำเภอนาดี ครั้งนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไปลาว นะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเข้าไปในลาวกี่วันวีซ่าที่อยู่ในลาวมันอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง แต่ผมยังไม่รู้นะว่าผมจะใช้ เวลานานแค่ไหนในประเทศลาว เดี๋ยวมาดูก่อนว่าอุปกรณ์จักรยานที่ผมเอามาเดินทางวันนี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง จักรยานที่ผมใช้เดินทางวันนี้ก็ยังเป็นจักรยาน Full Load Touring คันเดิมของผมนะครับที่เป็นสีดำ นะครับ ใช้กระเป๋าใบหน้า 1 2 นะครับ ข้างหลังอีก 2 ใบ 3 4 นะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าหลัก ข้างหน้าก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ ข้างหลังก็เป็นเสื้อผ้า ส่วนที่ติดตั้งอื่นๆ ใครที่อยากจะติดตั้งอะไรใส่อะไรก็ลองไปหาอุปกรณ์ติดตั้งกันเอาเอง นะครับ แต่หลักๆผมใช้ของแค่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีแต่ของเล็กๆน้อยๆ อันนี้จะใส่แก้วน้ำ อันนั้นก็ใส่โทรศัพท์ แล้วก็ใส่กุญแจใส่อะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่หลักๆเนี่ยคือกระเป๋า4ใบอันนี้ น้ำหนักรวมก็คิดว่า กระเป๋าด้วยของด้วยก็น่าจะสัก 20 กว่าโลที่เพิ่มเข้าไป นะครับ ตัวรถหนักประมาณ17 โล 16 โล 17 โล ตัวผมหนักประมาณ 60 ของที่ใส่ก็ 20 กว่าโล นะครับ ต่อการเดินทางในครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าการเดินทางครั้งนี้จะยาวนานแค่ไหน เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ก็คือ บันได เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้ดีเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ อันนี้ยี่ห้อ เมอร์ล็อกค่าประมาณสัก200นะครับ ได้มาวันแรกฝืดมาก แต่ตอนนี้เขาบอกว่าพี่อ้วนเขาใส่แล้วพี่อ้วนเขาบอกให้ลองขี่ดูก่อน ถ้ามันลื่นก็เดี๋ยว ผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากใช้งานไปสัก 3-4 วัน แต่ตอนนี้ยังไม่ลื่นยังรู้สึกยังหมุนไม่คล่องเท่าไหร่ นะครับ เพราะตอนกลางปีที่ลงมาเนี่ย ถ้าใครที่ดูตอนนั้นเนี่ยกลางปีที่ลงมาเนี่ย จักรยานของผมเนี่ย บันไดมันหลุด นะครับ หลังจากที่มันใช้งานมาหลายปีมันคงสึกข้างในแล้วมันหลุดออกมาทั้งอันอย่างนี้เลย นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน ไปใช้ของจักรยานแม่บ้านขี่มันหนืดมากก็เลยไปสั่งตัวนี้มา อันนี้ก็เป็นทริปแรกที่เป็น ลูกบันไดอันนี้นะครับ กับอีกอันนึงนะครับ ตอนนี้ไปทำที่ติดตั้งกล้องตัวใหม่เดี๋ยวไปดูที่ติดตั้งกล้องกัน นะครับ อันนี้ติดตั้งหน้ารถเลย ใช้ น็อต เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูอย่างนี้แล้วกัน อันนี้เป็นไม้ เซลฟี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรู1/4นะครับผมก็ยึดเลย แล้วก็ทำแท่นตั้งขึ้นมาเวลาที่ขี่ไปทุกคนก็จะเห็นผม เหมือนกับไลฟ์สดไปด้วย นะครับโดยมีกล้องอยู่หน้ารถเห็นหน้าผม นะครับเหมือนกับถือกล้องอยู่หน้าจักรยาน แล้วก็อันนึงที่ไปซื้อมาใหม่ก็คือไฟหน้าก็คืออันนี้ กับ ไฟท้าย แบบนี้เป็นเซ็ต ราคาที่ซื้อใน Shopee อยู่ที่46 บาท แต่พอซื้อมาปั๊บเนี่ยรู้เลยว่ามันเป็นของที่ ไม่น่าจะใช้งานได้ work เท่าไหร่ เพราะว่าเราดูน้ำหนักแล้วเบามากเลยทั้ง2อันเลย ซึ่งความเบาเนี่ยก็หมายความว่ามันแบตเตอรี่ข้างในเนี่ยมันน่าจะมีน้อยด้วยอ่ะพอน้อยมันก็เก็บไฟได้น้อยแล้วก็เป็นจริงตามนั้นเลย ก็เอามาใช้ชาร์จ ใช้ได้2ชั่วโมง แบตหมด ก็ต้องชาร์จใหม่ คือแสดงว่าถ้าเราเอาไปใช้ในการขี่เนี่ย ผมว่ามันต้องชาร์จทุกวัน ฉะนั้นแล้วอันนี้ ลองถ้าจะหาซื้อเนี่ยก็ลองหาซื้อที่มันมีราคาแพงขึ้นไปสักนิดนึงให้แบตเตอรี่มันอยู่นานกว่านี้ นะครับเพราะว่าถ้าแบตเตอรี่มันต้องชาร์จทุกวันนี่ มันก็ไม่ work อะ เนาะ โอเคเดี๋ยวผมยังไม่อาบน้ำหรอก เดี๋ยวผมจะไป ตลาดตรงนี้ก่อนนะครับหรือไปเซเว่นไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็กลับมาตรงนี้แล้วเดี๋ยว ค่อยมา ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเห็นไหม เห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ แบบนี้ดูนะเอาคาดไว้ที่อกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะต้องเดิน เลยป้ายนี้ไปประมาณสัก ประมาณ100 เมตรอะนะครับมันจะถึง 7-Eleven เราก็สามารถจะหาอะไรใน 7-Eleven กินได้ เห็นไหม จุดจอดรถ10ล้อก็รถ10ล้อเต็มเลย คนที่เขาขับรถทางไกลรถบรรทุกทางไกลเขาก็ต้องนอนพักเขาก็จะมาพักกันตามแบบนี้แหละครับ แต่เขาจะนอนในรถเราก็กางเต็นท์นอนในศาลาได้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาติดตรงนี้นะครับตรงใต้หมวก เดี๋ยวก็ค่อยไปกลับตะแคงภาพกลับอีกทีหนึ่ง โอเค น่าจะได้แล้วนะ ดูสิว่าผมว่าจะได้ผลไม้อะได้ผลไม้อะไรไปกินไหม ข้าวเหนียวปิ้ง
เดี๋ยวยายดู
โอ้โหได้อะไรไหมเนี่ยลูกครับ ไม่ค่อยมีใครขายผลไม้เลยจะหาฝรั่งกินก็ไม่มี สุดท้ายผมก็ได้แค่ส้ม ข้าวเหนียวสังขยา แล้วก็ชานมไข่มุก ก็น่าจะพอแล้วล่ะเพราะว่าถนนเส้นนี้หาของกินง่าย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็มาหาอะไรกินแถวนี้ก็ค่อยขึ้นไปก็ได้ นานๆกินชานมไข่มุกก็โอเคเหมือนกันนะ เพราะผมไม่ได้แตะชานมไข่มุกมาหลายเดือนแล้วเพราะว่าน้ำตาลมันสูง แต่ตอนนี้กินได้เต็มที่เพราะว่าเรามาขี่จักรยาน นะครับเหนื่อยเสียแรงไปทั้งวัน เหนื่อยๆเนี่ยกินของหวานเย็นๆแล้วมันชื่นใจดี โหวันนี้นี่กิน พวกน้ำอัดลมพวกอะไรพวกนี้ไปเยอะนะเนี่ย2 ขวด 3 ขวดอะ นู่น ที่นอนเราคืนนี้เห็นไหมครับอยู่ติดห้องน้ำเลย ติดห้องน้ำไม่พอแถมมีนกอยู่บนหลังคาอีกคืนนี้ สงสัยมันเรียกคู่กันทั้งคืนแน่ ข้างหลังเป็นไงเขียวอีเลยไหม แต่จริงๆแล้วมันไม่เขียวอย่างนี้นะมัน สีมันจัดไปหน่อย วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับ ก็ตอนเช้าขี่ออกมาเนี่ย ขี่ระยะแค่ประมาณ10 โลรู้สึกว่าจะไม่ไหวนะ แต่พอดี ขี่มาอากาศมันไม่ร้อนมันก็ขี่ได้เรื่อยๆกลับเป็นว่าวันนี้ถึงเร็วกว่ากำหนด นะครับเพราะคราวที่แล้วเนี่ยมาถึงนี่ประมาณบ่าย 3แต่วันนี้มาถึงประมาณบ่าย 2เท่านั้นเอง ครับก็ถือว่ามาถึงเร็วกว่ากำหนด วันนี้เป็นวันซ้อมเล็กนะครับเพราะว่าทริปใหญ่จริงๆในการเดินทางเนี่ยน่าจะอยู่ในฝั่งลาวไม่ใช่ฝั่งในประเทศไทย นะครับซ้อมเล็กก็คือซ้อมดูรถนะครับว่าใช้งานได้ดีไหมอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาโอเคไหม กล้องที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่โอเคไหมร่างกาย โอเคไหมตอนนี้ทุกอย่างโอเคละเดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่คือพรุ่งนี้จะขี่ขึ้น ไม่ใช่ที่ขึ้นทางนี้ จะขี่ขึ้น วังน้ำเขียว นะครับเขาปักธงชัย ก็ระยะก็ประมาณสัก10 กว่าโลที่ขี่ขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นชันนะครับแต่มันขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คิดว่าคงไม่ใช่ปัญหานะครับตอนแรกเนี่ยก่อนออกเดินทางเนี่ย ขาด้านขวาเนี่ยลงหัวเข่าเนี่ยมันรู้สึกมันเจ็บ ตอนแรกก็กะว่าเดี๋ยวขี่มากลางทางจะไปหาซื้อพวกยาคลายกล้ามเนื้อกินแต่ปรากฏขี่ไปขี่มาตอนนี้หายแล้วไม่ต้องแล้ว นะครับตอนแรกคิดว่า จะไม่ไหวนะครับ แต่ตอนนี้หายแล้วก็ถือว่าโอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกัน วันซ้อมใหญ่นะครับ ที่เขาปักธงชัย สำหรับวันนี้ พักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบายครับ